สวัสดีสวัสดีเมื่อนี้จะขี่รถเข้าในเมืองไปล่อในเมืองเก็เป็นเวลาหลายวันเราไบ่ได้เข้าในเมืองเนาะเพราะว่าห้องกานอยู่จะอยู่เขตอ่านอกน่อหนึ่งบ่ได้เข้าในเมืองบ้านก็อยู่นอกน่อหนึ่งนะก็บ่คคอยได้เข้าในเมืองวันนี้จะเข้าไปในเมืองล่องเบิ้งเนาะบรรยากาศเป็นจังด๋สภาพนะครหลวงเวียงจันทน์ฟ้ามืดฝ้ามืดอึมขึ้นคือฝนชิตกนี่แหละ วูวมันตกบ่าคันมันตกนี้ถ้าจะดีหลายเพราะว่าหมักไม้หมักงวงก็กาลังกําลังจะเออมันดอกแล้วแต่ว่ากําลังมันจะติดจะติดจะออาจะเป็นมากนะแล้วก็คันฝนตกมันจะดีหลายเพราะว่าจะเห็นให้หมักงวงมันติดเป็นมากเป็นหน่วยเดี๋ยวเปิ่งบรรยากาศในเมืองน้ากันตัวนี้เป็นเคน เป็นเส้นทางคนต้องดงโดกเนาะเป็นเส้นทางคนต้องดงโดกทางเส้นนี้จะไประวางคนต้องดุงโดกหรือว่าตลาดเศร้าจะถือว่าเป็นเส้นทางใหม่เส้นทางตึงนี้เิ่นหากเรื่องก่อสร้างตั้งแต่หลังจากกีฬาเอเชียนเกมปี2009่ปี2009 2009ปี2,009มันสร้างสำเร็จอันนี้แมนบอกเส้นทางคนต้องลงโดก2,009สำเร็จบอกหรือว่าคนสำเร็จก่อนอ,อ๋อสำเร็จก่อน2,009 2,009ไม่แล้วไม่แล่ะ2,009ส,สำเร็จ2,009แล้วก็มีกีฬาสีเกมเลยพอดีวันนี้จะเข้าในเมืองแดจะไปอา่าบ้าน เพิ่นเห็ดบุญบ้านครบรอบสักรอบที่สามใช่ไหมเพราะก็ก่ัวแน่ใจว่าอัน้วกอ,อันนี้เป็นความเชื่อของฝ่ของมันเนาะไอมูมูของข้าพเจ้าเพิ่นเชื่อว่าคันได้เห็ดบุญบ้านแล้วต้องได้เห็ดสามปีซ้อนสันเห็ดทุกๆปีต้องได้เห็ดสามปีจะให้บ้านท่านเฮงแล้วก็บ้านก็จะมนัมนๆทิ้งเฮงสะนะแล้วมืัอนี้ก็เป็น ปีที่3ปีสุดท้ายเพิ่นก็นได้โรนำอยู่บไปบวได้ปีนี้ปีสุดท้ายแล้วซันขันบ่ไปปีนี้ก็บู้ว่ามีได้เส้เฮ็ุบุญบ้านอีกอ่านะปีนี้เลยต้องได้ไปขอไอเฟล้ขอไอเฟล้เมืองลาว 改在腿与脚开 อ่ดสีไข่ไก่เทวาสีไข่จขเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ว่าเวลาขี่รถอยากถ่ายภาพบรรยากาศสองฝั่งทางนะ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะที่บูได้มาเวียงจันทร์หลายปีก็อาจจะเห็นสภาพบรรยากาศการพัฒนาบนถนนหนทางหรือว่าสองฝั่งทางเนาะตอนนี้พวกเขาก็มาฮอดอ่าฮอดหน้าห้องหมอมิตรภาพนีหองหมอมิตรภาพนะหน้าห้องหมอมิตรภาพหรือว่าห้องหมอล่าาสิบเตียง แถวนี้ตอนเช้าจะเป็นเส้นทางที่ว่าค่อนข้างแออัดหลายเพราะว่าคนมาห้องหมอคนมาเห็ดเวียกอยู่ห้องหมอนี่กวก็ถือว่าแน่นหนาทุกมือแต่วันนี้วันเสาร์บ,บรรยากาศก็กอาจจะบอได้มีอย่างไรนะ ได้เอาไมค์มาบุหัวไมค์ไอโฟ,ฟนนี่มันซีโอเควะเนี่ย ข้าพเจ้าต้องขอบใจหลายๆมูคูทุกคนหรือว่าผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ตามเนาะที่ว่าได้เข้ามาชมมาเบิงทริปลราเหตุให้ขา้าพเจ้าได้พาน่านเข้ารอบได้เป็นพาร์เนอร์ชิพกับ u t u b e แลวก็ได้เป็นพาร์เนอร์กับพาร์เนอร์ชิพกับ y YouTube เนาะความจริงก็เห็น u t u b e มาได้ปีกว่า,วาแล้วที่ว่าเอาจริงเอาจัง,จงได้ปีกว่า,วาตั้งแต่ลอ็อลกดาวน้คงั้นนี้หมดแหละจะ เมาเรื่อยๆจะว่า,าได้สำเร็จง่ายๆคือกับคนอื่นๆเพราะว่าเขาก็ได้มีเวลาหลายแล้วก็ได้แมนเียวซานได้แมนเียวซานในการเหตุ YouTube แต่ว่ามักมักมักแล้วก็อยากอาโอ้ยเศร้าสนอเศร้าส,สัญญาบรีนี่รถตัดหน้า ในการเฮ็ o u t u b e แต่ว่าเห็ดบกเบนก็คอยเฮียนคอยศึกษาไปเนาะจนกว่าจะผ่านเกณฑ์จะฮอด1,000ซับสไกร e แล้ววันนี้ต้องมารอรุ่น4,000สมโงเออ4,000สมงกว่าจะได้4,000สมงโอ้โหใช้เวลาไปปีกว่าๆพอยพี่น้องเลยก็ต้องขอขอบใจมูคูทุกคนหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายทุกคนที่ได้เข้ามาเบ่งเหมาะสมเนาะเฮ็ดให้ยอดวิว ยอดเวลายอดสมองเพิ่มขึ้นก็เห็นให้ข้าพเจ้าได้ผ่านมาเข้รอบนี้ก็ขอขอบใจแลวก็ต่อไปก็สจะพยายามพัฒนาซ่องแต่นี้พยายามจะส่งสื่อสารต่างๆข่าวสารหรือว่าฮิตคองประเพณนี้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในลาวนี้เพื่อส่งต่อให้พี่น้องทุกคนที่ว่าบัวได้มาบัวได้ไปก็ให้ได้เห็นได้ชมบางภาพบางตอนของเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในประเทศลาวนี่เนาะพอข้าพเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ว่ามาเดินทางไปต่างแขวงต่างเมืองต่างบ้านและก็ไป่วมกิจกรรมตามสนบทตามสมสนหลายบอนหลายบ้านหลายเมืองก็เห็นว่ามันน่าสนใจอยากให้มันน่าสนใจก็อยากให้ผู้อื่นเบิงน้ำได้เบิงนำ้ำอยากให้ผู้อื่นได้ ู้น้ำเนาะว่าบ้านเฮาประเทศเา้ามีอย่างแดีก็สิได้เอาฝากสื่อต่างๆนั้นผ่าน่องทริปลาวตัวนี้ไปให้พวกทานเนาะ ถ้าพี่นอ้องบรนสุทนลาวราที่อยู่ต่างประเทศเนาะคิดฮอดประเทศเราคิดฮอดเมืองใดแขวงใดก็สามารถอินบ็อกซ์หาข้ารเจ้าได้เลยว่าเอ๊อยากให้ไปไทายอยู่บ้านนั่นเมืองนี้หรือว่าอยากไปตามหาพี่น,อน,น,น้องผู้นั้นผู้นี้อยู่ฮันนูนี่ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะคันว่าข้ารเจ้าสะดวกก็สิไปหาหรือว่าไปซอ,อกให้เบื้องแต่สิได้หรือบอนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเบื่องตามความ สะดวกและเบิ่นตามตัวจริงเนาะรู้สึกว่าเอาไอโฟนทายไปแล้วก็ขับรถไปมันจะห้อนไวขนาดแปบ๊บเดียวมันเตือนว่าห้อนเกินไปที่จะบันทึกอันเด้ก็สิได้พอสทิทายจนฮ้อดบ้านของมูคูอันเนี่อจาจจะบอฮ้อนซ้ำนี่พอเห็นโทรศัพท์มันเตือนมาว่าโทรศัพท์มันฮ้อนแล้วอันเดะอันนี้ทุกครั้งข้าพเจ้าจะท้ายด้วยโทรศัพท์เนาะ กาล้องเบิงว่าการใส้โทรศัพท์หน่วยหนึ่งในการเห็ดซื้อต่างๆลงในซองอันทริบลาวนี่มันจะเป็นอะไรมันจะประสบผลสำเร็จอะไรก็จะลองต่อไปเนาะกะความจริงก็เป็นคนมักถือกล้องถ่ายรูปแต่ว่าการใส้กล้องถ่ายรูปมันก็พ่สะดวกปันใดเวลาเขาจะเอามาลงก็ามาต้องมาลงคอมลงอย่างอานานี้ก็เห็นว่าต้องใช้เวลาเดียวนะเลยว่าใส่โทรศัพท์ถ่ายสนั้นภาพหรือว่าคุณภาพ พูปภาพวิดีโออาจจะออกมาบอดีบันไดจังใดก็ขอฝากตัมนี้ที่ชมได้เนาะครับรเจ้าก็ยินดีพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงปรปับปรุงได้เสมอขอขอบใจฉะนั้นกาจะขอจบทันทีก่อนเนื่องจากว่ามันบอกว่าโทรศัพท์จะห้อนหลายันนย